เอาละครับ เปิดมาเนี่ยเราก็จะพบกับสาวน้อยน่ารักของเรานะฮะ ซึ่งเป็นนางเอกนั่นเองเรียกได้ว่าสาวน้อยคนนี้เนี่ยเธอกำลังเล่นเกม Minecraft อยู่นะครับ ก็เล่นไปชิวๆอะเนาะเหมือนเล่นเกมปกติ และในเกมเนี่ยเธอก็ได้เอา obsidian นะมาวางนะครับ วางป๊อกป๊อกป๊อกเอามาวางไปเรื่อยๆนะฮะ แต่บล็อกที่เธอวางในเกมเนี่ยมันก็อยู่ตรงหน้าของเธอด้วยนะครับ พอวางเสร็จแล้วมันก็ลักษณะคล้ายๆกับประตูนั่นเอง เธอก็เลยเดินเข้าไปดูว่ามันคืออะไรนะครับ เอามือยื่นเข้าไปเหมือนกัน แต่มันไม่เป็นผลอะไรครับ นางเอกเนี่ยก็เลยนึกขึ้นได้ว่าในเกมเนี่ยไอตัวนี้มันต้องมีจุดไฟด้วยนะครับ เธอก็ไปเอาอุปกรณ์จุดไฟมาจุดไฟฟุบไม่คงไม่ขีดนะฮะจุดพอจุดเสร็จนะครับไอ item obsidian เนี่ยมันก็ทำงานกลายเป็นประตูมิติทันทีนะครับนางเอกของเราก็เข้าไปในเกมครับและจากนั้นเธอก็ได้ตื่นมาบนโลก Minecraft อย่างสมบูรณ์นะครับสัตว์ต่างๆนี่ก็เป็นเหลี่ยมกันหมดเลยโอ้โหอย่างที่เราโลกันนะเกมในตำนานโอวาวโอวาวแล้วนางเอกของเราเนี่ยก็ได้เจอกับตัวเอกของเกมนี้นะครับนั่นก็คือสตีฟนะฮะสตีฟนี่ก็เขินใหญ่เลย สาวน้อยน่ารักมาทำอะไรแถวนี้นะสตีฟเนี่ยมันก็ทักทายนางเอกนะครับแต่นางเอกเนี่ยไม่พูดอะไรสตีฟก็เลยได้หยิบของออกมานะครับเป็นดาบนางเอกก็ตกใจเลยจะเอาดาบมาฟันกูเหรอแล้วสตีฟเนี่ยมันก็ปาดาบทิ้งนะครับเพราะว่านางเอกตกใจแล้วก็รีบเปลี่ยน item นะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากลายเป็นดอกไม้น่ารักพอนางเอกเห็นดอกไม้เนี่ยก็จะพูดอะไรหน่อยนะครับปรากฏว่าพูดไม่ได้ครับเพราะว่านางเอกเนี่ยอยู่ในเกมนางเอกก็ตกใจเลยเฮ้ยคอเป็นอะไรวะเอออะเอออะพูดไม่ได้นะส่วนสตีฟเนี่ยก็ได้เอาคีย์บอร์ดมาให้นางเอกนั่นเองนะครับนางเอกก็รีบคว้าคีย์บอร์ดพิมพ์เลยนะครับว่าอยากกลับบ้านสตีฟเนี่ยมันก็ตอบกลับไปว่ามันช่วยอะไรไม่ได้นะเสียใจด้วยนางเอกก็เลยเอาคีย์บอร์ดเนี่ยมากดเอา item ของตัวเองนะครับและเธอก็ได้ใช้ item